เปิดเลย
เราอยู่งานอะไร
ไม่มีชื่องานว่ะ เหมือนกัน นะ
JJ Green Bike ครั้งที่หนึ่งเงี้ยเหรอครับตอนนี้เราอยู่กันที่
เออเขานัดรวมกันอะไรเงี้ย
JJ Green Bike ครั้งที่หนึ่งนะฮะเดี๋ยววันนี้เราจะมาถ่ายบรรยากาศเล็กน้อยนะฮะแล้วก็อาจจะคุย
เออในตลาดเลย
ส่วนใหญ่จะเน้นบรรยากาศนะครับเพราะเป็นครั้งแรกทุกคนครั้งหน้าจะได้มากันอีกนะฮะ
ตลาดเขาอยู่ตรงไหนวะ
ตลาดอยู่ตรงเมเจอร์รัชโยใช่ป่าวะ
ตรงข้ามไป
เอออยู่ตรงข้ามเมเจอร์รัชโยนะครับคนที่สนใจก็มาได้คน
ขายของอะไรบ้างอ่ะวินเทจ
ของวินเทจ
ของใหม่
ใช่อันนี้ก็จะเป็น feel เหมือนเราไปเดินตลาดรถไฟยุคแรกนะฮะจะมีของพวกวินเทจขายเยอะนะครับแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์มาจอดเยอะก็เขากำลังสร้าง community พวกเรานะฮะก็สนับสนุนเขาซะหน่อยเดี๋ยวเราไปดูงานเขากันดีกว่าครับผม ถ้าจริงๆคนที่เคยไปเดินตลาดรถไฟยุคแรกอะ จะเห็นร้านนี้ทุกครั้งเลยนะ
ตลาดรถไฟตลาดรัชดา
ใช่ป่ะคือร้านนี้ป่ะ เออจะเป็นร้านนี้มากอันนี้คือพี่เขาอยู่มานานแล้วส่วนใหญ่เขาจะขายของเก่าอะแต่หลักๆเลยเขาจะมีไมค์เยอะมาก
ตลาดรัชดาไหน เออเขาจะชอบ test ไมค์นะ
ใช่ใช่เขาจะชอบ test ไมค์มากไมค์ก็น่าจะตัวหลายบาทโอเคเดี๋ยวเราจะไปลองดูไมค์นะครับผมว่าสงสัยมานานแล้วว่าไมค์ที่พี่เขาขายอันเท่าไหร่อย่างไมค์มันก็จะมีหลายทรงมั้งแต่กูก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเอาไปทำอะไรบ้างเดี๋ยวจะลองถามตัวที่ถูกใจที่สุด ตัวนี้เท่าไหร่ครับพี่
เปิดอยู่5,500 ถ้าเอาไป
อันนี้คือ
4,000 พอ
มันคือไมค์เก่าเหรอครับ
ไม่เก่าเลย
อันนี้คือประมาณยุคอะไรพี่
ประมาณ70ปลายๆ
เสียงที่ให้มันต่างกับตัวใหม่ๆไหม
จะแอคโคนิดๆนะฮะแล้วก็ แห้งๆแตกๆหน่อย
อ๋อคือร้านเนี้ยผมมาเห็นพี่ตั้งแต่ประมาณม.ปลายเลย
ขายมานานพอสมควร
ยุคตลาดรถไฟที่แรกอะ
อ่า
ที่พี่จะอยู่แบบข้างหน้าๆเลยใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ใช่
ก็คือหลักๆเราจะเห็นว่าพี่เขาขายไมค์เยอะมากส่วนใหญ่พี่จะขายไมค์ขายของเก่าอย่างเงี้ยเหรอครับ
ใช่ส่วนใหญ่เป็นเน้น main นะเป็นพวกโคมไฟไมโครโฟนแล้วก็ของตกแต่งบ้าน
จะเป็นพวกวินเทจยุคเก่าอเมริกาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่
ส่วนใหญ่เน้นงานวินเทจงานเรโทรงานลึกๆหน่อยอะไรเงี้ยแต่ว่าเน้นที่แบบใช้งานได้นะมันจะได้ใช้งานได้จริงด้วย
ทุกนี้ก็มีจำหน่าย แต่ทุกวันเราจะได้ยินพี่เขา test ไมค์
<laughs>
ทุกวันอ่ะอันนี้ขายมากี่ปีแล้วพี่
โอ้23 24 ปีถ้าประมาณ
โห
นะประมาณ
ก็นานกว่าที่กูเจอเขาอีกอะเจอพี่เขาว่า10 กว่าปีเจอพี่เขาตอนนั้นเท่าไหร่วะอายุ10เขาประมาณ11 ปี12 ปีพี่
ตอนนั้นผมตั้งแต่รัชดาไนท์ตั้งแต่ปลายมัคควานแล้วมัคควานเลิกก็
อ๋อตั้งแต่รัชดาไนท์ที่เปิดวันเสาร์อย่างเดียวใช่ไหมครับพี่แนะนำไมค์เดี๋ยวเวลาขายดี
ใช่ใช่
เวลาขายพี่เขาขายไงลองดูหน่อยดิ
ตัวไหนอะ
เลือกชมดูก่อนได้นะครับ
นี่เลยใช่เลยอันนี้แหละ
ถูกใจเข้ามาลองได้นะจ๊ะเช็คเสียงได้
นี่ไง ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลเฮ้ยได้ยินเว้ย
ก็จะดังนิดนึงแต่ไม่ดังเท่าตัวนี้ตัวนี้ไม่พ่อค้า
อันนั้นเซตไว้ให้ดังใช่ไหมฮะ
ใช่ใช่
อย่างอันนี้ไมค์อะไรพี่
ถ้ายี่ห้อจริงๆแล้วตัวนี้มันจะเป็น Grundig ครับแต่ว่าตัวนี้ด้วยอายุมันอะเพจเผิดมันหายหมดแล้ว
ไอ้พวกนี้มี Sennheiser มี Shure ไหมเนี่ยไม่มีเลยยังไม่ถึงใช่ไหม
มี Shure ก็จะมี Shure ตัวใหม่ตัวนี้ครับแล้วก็
อ๋ออันนี้เป็นไม่ใช่วินเทจแล้วใช่ไหมครับ
ตัวนี้เป็นปี 2007
reproduct ทรงเก่าอย่างนี้ใช่ไหมครับพี่
ใช่ใช่ตัวนี้ปี 2007
อย่างนั้นเท่าไหร่ครับพี่
ทีนี้ผมเปิดหน้าร้านอยู่ 4,500 ครับแต่ขายจริงก็น่าจะสัก 3,000 ปลายๆ
แล้วอย่างไมค์เก่ากับไมค์ใหม่นะมันมีเสน่ห์อะไรไหม
ถ้าไมค์เก่าเนี่ย sound เสน่ห์มันอยู่ที่ลักษณะการรับเสียงนะฮะ
ครับ
คือในยุคของเขาอ่ะเขาความสามารถของเขามีเท่าไหร่คือนั่นคือเอกลักษณ์ของยุคเขาไง
อืม
อย่างถ้ายิ่งสมมุติว่าถ้าเป็นตัวเนี้ย มันก็จะออกแตกๆแห้งๆ
ครับผม
ซาวก็จะโบราณโบราณหน่อย
อยู่ที่โทนเสียงเอาไปใช้งานด้วยใช่ไหมครับ
ใช่แล้วจากการเลือกใช้ครับ
อ่า
เราอยู่ในยุคใหม่เราสามารถเลือก sound ไหนก็ได้เพราะว่าของเก่ามันมีเยอะอยู่แล้วไง
ใช่ครับพี่มีเพจมีอะไรไหมพี่
มี Facebook ครับกัปตันไลท์ฮะ
กับตันไลท์นะฮะอันนี้ก็มาอุดหนุนพี่เขาได้นะครับคนที่อยากแต่งบ้านได้ของวินเทจเก่าๆก็ที่นี่มีหมดเลย จริงๆถ้ามีเก็บรถญี่ปุ่นถ้าแบบว่าสุดป้ายก็อันนี้ก็ถือว่าได้อยู่นะใช่ก็ได้อยู่นะแต่นี้มันมีช่างเก่งๆแล้วว่ามันก็คือจบแล้วแหละว่าคืออะไรเคยได้ยินมาตอนเด็กๆเขาบอกว่าเรื่องไฟมันจะยากนะครับใช่ที่ฟังมาล่าสุดก็ไม่น่ายากแล้วก็น่าจะจบมันได้แล้ว
Now everyone around us says they give a damn about you. We'll make sure your enemies all get to know about
นี่คือวิธีการซ้อน chopper นะฮะคนที่อยากนั่งก็ดูไว้ มันอาจจะไม่ได้สบายมากนะครับเพราะเบาะมันเล็กมากเลย ที่ไงจัดงานครับพี่
คือจริงๆไม่ได้คาดคิดว่าจะจัดขึ้นมาแต่มันเป็นการรวมกลุ่มของพ่อค้าแม่ค้าที่ขายอะไหล่แหละอยากให้ รวมกลุ่มมา meeting กันก็เลยเรามีสถานที่แล้วก็คนนู้นมีพรรคพวก10คันคนนี้มี10คันมารวมมาแล้วกันแต่ไม่ได้คิดว่ารถจะมาเยอะขนาดนี้ต้องขอบคุณพ่อค้าของเราน้องๆทุกคน
ใช่ก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็น่าจะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับเพราะว่ามันก็มีที่แล้วก็ตอนแรกคิดว่ามันจะไม่ค่อยมีรถ custom ไปเยอะนี่วันนี้เยอะมากก็เดี๋ยวครั้งหน้าก็น่าจะเยอะกว่าเดิมครับเดี๋ยวยังไงก็ขอบคุณบางเกียร์ด้วยครับที่มีที่ให้รถ custom เจอกันบ้างบรรยากาศเป็นไงบ้างวันนี้ครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ บรรยากาศคือเอาง่ายบางก็อยากย้อนเวลาสมัยเราทำรัชดาแรกๆเพราะบางเกิดจากรัชดาแล้วที่พอรัชดาปิดบางก็ไปทำใน JJ Green ทุกคนเข้าใจว่า JJ Green JJ Green แต่จริงคือคำว่า JJ Green มันแค่ชื่อของโครงการพวกบางไปทำคือใช้ชื่อแรกๆก็ใช้สยามยิปซี ในกลุ่มของพี่เสกต้องให้เครดิตกับแกและทีนี้พอแกแยกตัวไปทำที่ชุมทางบางซ่อนบางก็ไม่ได้ตามแกไปบางก็ยังคงอยู่ใน JJ Green นั่นแหละแต่บางจะใช้เปลี่ยนชื่อตลาดเป็น Green Vintage ก็หลักๆก็ JJ Green หมดสัญญาพวกบางหมดสัญญาพวกบางก็ไปทำในตึกแดงทำตึกแดงจนจากตึกร้างๆจนตึกเขามีมูลค่าขึ้นมาและทีนี้เจ้าของตึกเขาก็ยึดกลับไปทำเองมันก็เกิดความน้อยใจนิดนึงนะเอาจริงๆแล้วบางก็โชคดีที่ว่ารุ่นพี่ของบางเขามาคุยที่ตรงนี้ได้เราก็เลยคิด concept เราจะกลับไปในกลิ่นอายของยุครัชดาไนท์
เรียกว่าอันนี้มันเป็นกินไงนะจอดรถตรงกลาง
ใช่ใช่ใช่คือทุกคนสามารถที่ขี่รถ custom รถโบราณรถเก่าขี่เข้ามาจอดได้เลย หรือใครจะขี่รถมาขายเหมือนยุคสมัยรัชดา
ได้เหมือนกัน
เรายินดีอันนี้ต้องขอบคุณน้องๆด้วย
ก็เดี๋ยวนี่แหละครั้งนี้มันมีแล้วครับเดี๋ยวครั้งหน้าก็คงไม่ต้องอาจจะเดี๋ยวชวนกันไม่กี่รอบเดี๋ยวก็คงถ้าติดตลาดก็คืออาจจะเป็นเหมือนเดิมครับ ที่มีที่มา meeting กันสำหรับรถ custom ก็
ยินดียินดียินดี
ใช่ครับ
ถ้าสมมติว่าถ้ากลุ่มไหนอยากจะมา meeting อะไรเงี้ยได้เลยนะเฮียบอกบางเกียร์ได้เลย
ได้เลยได้เลยได้เลย ได้เลยได้เลย
ติดต่อมาติดต่อทางตลาดเข้ามานะครับ
ติดต่อได้
หรือใครอยากจะขายของล็อกไงครับบางเกียร์แพงไหมครับ
ก็ จอดรถก็ 450 ต่อวันถามว่าใจกลางเมืองมันก็ไม่ได้แพงนะ
ไม่ได้แพง
บางมองว่าด้วยยุคสมัยรัชดาสมัยก่อนคันหนึ่งมันก็ตก 300 แล้ว
300 ประมาณนั้น
ครับ
อ่า
ครับ200 300ครับ
อ่า ก็10 20 กว่าปีที่ผ่านมาด้วยราคาแค่นี้คือบางพยายามดึงว่าเพราะอะไหล่ของเก่าเนี่ยมันเป็นสินค้าที่ว่าไม่ได้ขายได้ทุกวัน
ใช่ครับ
แต่เราจะทำยังไงให้ คนกลุ่มนี้อยู่ได้แค่นั้นเอง
ก็ต้องเปิดมีสักวันหนึ่งในหนึ่งอาทิตย์นะครับเผื่อคนเลือกมาเดินที่นี่
ใช่ใช่ ใช่
ได้ครับ
โอเคประมาณนี้ก็มาเดินกันนะครับเดี๋ยวรอบหน้าก็คงเจอกันบ่อยๆที่นี่ก็อาจจะเป็นที่ขี่รถเล่นกัน
อ่ายินดียินดียินดี
ในอนาคต เป็นแลนด์มาร์คของชาว custom บ้างแต่ตอนนั้นชอบอย่างหนึ่ง
มาใหม่ ได้ครับผมครับ
JK กินเก่าอะ ถ้า ยุคนี้ถ้ายังอยู่ทันยุคนี้นะ โหคงขี่รถโคตรสนุกเลยทางเข้าไปนะเข้าไปจอดรถมันเป็นอะไรที่สนุกมากนี่ตอนเด็กๆชอบคิดว่าตัวเองขี่รถ
ใช่ใช่ใช่
custom เข้าไปใช่ไหมเหมือนมีเพลงโตเกียวดริฟต์ขึ้นอะแล้วมีคนแหวกให้โอ้โหโคตรเท่เลยแล้วโดนเขากระทืบมา
คนแหวก ไม่ทัน รัชดาไนท์ดิ
รัชดาไนท์ทันแต่ก่อนมันเป็นพวก
รถซีรถ
ซีมังกี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นยังหัวโปกอยู่ไม่ค่อยไม่ยังไม่คนรู้จักหรอกแต่ไปเดินเล่นอยู่
ฮอนด้า เดินเล่นเดินเล่นสนุก
ใช่ใช่ใช่
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับบางเกีย
ครับผม
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับ
จะใช้ที่นี่ให้จบไปแล้ว น้ำ พริกแบบว่า เอาไมค์ไปแล้วก็ดำเนินรายการเองได้เลย3 2 1เริ่ม
สวัสดีครับ รายการ WheelSpin ครับ
วันนี้พบกับตอนรีวิวรถตัวเอง
ครับผมคันนี้ผมตามมาตั้งแต่ผมเล่นรถแรกๆแล้วครับคันนี้อยู่กับพี่เต้จังซี่
อันนี้ตามจริงใช่ไหมคันนี้เพราะคันนี้เราก็รู้อยู่ว่าเรื่องไปไหนมาบ้างถูกไหม
ใช่ครับอเมริกาทั้งคันครับคันนี้ยกเข้ามา
ไหนพูดหน่อยคันนี้เป็นยังไงบ้างที่ได้มา
แล้ว ได้มาคือเครื่องดังครับดังกาวเลยแต่มันก็ไม่พังนะผมคุยกับพี่เต้เจ้าของเก่าเขาว่าถ้ามันระเบิดเมื่อไหร่คามือเมื่อไหร่ค่อยซ่อมเพราะว่าแกขี่แกก็ดังอย่างนี้อยู่แล้วนะแต่ผมเพิ่งขี่ไปขนอมไปกลับกรุงเทพก็ 1,700 กว่าโล
นี่จะบอกอยู่ เฮีย คันเฮียลงใต้ไม่พังอ่ะ
ไม่พังครับลุย
ติดมีอาการอะไรบ้างไหมระหว่างทางต้องจอดเลยไหม
ไม่มีนะครับทองขาวลุยพายุเข้าพอดีเลยพี่วันทั้งไปทั้งกลับอ่ะแล้วทองขาวคือ ไม่มีอาการเลยพี่
แล้วเราไม่
อันนี้เพิ่งมาแจกพี่ตะกี้
เอาแจกไปแล้ว
แจกตะกี้นี่พี่
คันนี้มันคือ900
ครับ XLCH
มันมีรหัสอะไรบ้างครับ
66 XLCH ครับแล้วก็196จะเป็น900ครับมันจะมี 1,000กับ900 ครับ
อ่าฮะใช่ 900ก็คือจะเป็นเกียร์ขวาใช่ไหม
ใช่ครับเกียร์ขวาตัวพันก็มีเกียร์ขวาเหมือนกันครับ
แต่ เกียร์พันมีแบบวุ่นวายไปหมดเลยถูกไหม
ใช่ใช่ครับ
สลับไปสลับมานี่ทำเป็นทรงอะไรครับแต่ส่วนใหญ่
ฟิโก้
สปริงเกอร์ยังเดิมอยู่ไฟเดิมปะ
เดิมครับเดิมก็คืออเมริกาทั้งคันเลยครับผมไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยคือผมกะใช่ครับเปลี่ยนเป็นแค่สีแล้วก็กะผมกะทำให้มันเดิมเหมือนที่พี่เจ้าของเก่าเขาขี่มาครับ
ไม่ได้เปลี่ยนอะไรเพียงแค่สีถังคันเดียวใช่ไหม น้องคนนี้ก็ขี่รถมาเยอะนะครับ
ครับ
เคยเห็นกันก็ XS
XS ใช่ครับผมขี่ XS มา
แล้วก็ไปพอเตอร์
ใช่ครับปอเตอร์
แล้วก็ไปไหนอีก
แล้วก็ลงมา XS อีกรอบหนึ่งครับฝังใจแล้วก็ขึ้นมาฮาร์เลย์รัวเลยอีโวแล้วก็
แล้วก็ลงมาอีกรอบหนึ่ง เล่น Evo มา
ครับแล้วก็มานี่แหละครับ
เปลี่ยนมาทั้งหมดรู้สึกว่าถูกใจอะไรมากสุด
ผมถูกใจคันนี้สุดครับเพราะว่ามันไม่พังสักทีผม
แล้วส่วนตัวชอบ900ด้วยไหมครับ
ส่วนตัวผมชอบเสื้อเหล็กอยู่แล้วครับผมเคยใช่ครับแต่ใช่ครับแต่ผมฝังใจกับคันนี้มาประมาณ7-8
เป็นเซอร์เหล็กจะเป็น gen ไหนก็ได้ถูกไหม
ปีได้ตั้งแต่เห็นแกขี่มา ผมเลยตามหามัน
ถือว่าตื่นเต้นไหมอยู่ดีๆอยู่ดีๆมาเป็นของเรา
ใช่ครับตื่นเต้นครับเหมือนรถในฝันเลยผมได้มาวันแรกคือนั่งมองเฉยๆเลย
แต่ดีนะคันนี้จริงๆวันที่เราจะไปเอาเจนนี่อ่ะพี่เต้แม่งมายัดแล้วแต่ตอนนั้นก็อยากได้ Big Twin อยู่ก็เลยยังไม่ได้ซื้อไว้แต่ก็ถือว่าคันนี้ไม่ขี้เหร่นะเพราะว่า
ครับพี่ ชิเล่พี่
ก่อนได้มาก็ไปอยู่กับพี่เบนซ์มาใช่ไหม
พี่เบนซ์เอใช่ครับพี่เบนซ์เอพี่บอย
ไว้ใจได้ครับพี่เบนซ์ก็เลือกเล่นรถเป็นอยู่แล้วอันนี้ก็สบายเลย
ครับ ใช่ครับ ผมตามจีบแก2 ปีแกไม่ขายแกจะเก็บ
อ๋อ
ผมก็ตามแกจนแกขายอะพี่
อยู่ที่พี่เบนซ์กี่ปี
โหน่าจะ2 ปีได้พี่ใช่ครับ
เอาเหรอแกเก็บไว้ 2 ปีเลยเหรอก่อนจะมา
ใช่ครับผมก็ตามคือแกขี่บ้างไม่ขี่บ้างไงพี่แต่ผมก็ติดตามแกเรื่อยๆแหละผมก็ตามจี้แกเรื่อยๆแกไม่ขายเพิ่งมายอมขายให้ผมล่าสุด
เป็นของเรา อ่ะฮะ ก็ประมาณนี้ครับ
ครับ
พอรักรถก็ตามจีบไปเรื่อยสักวันอาจจะเป็นของเราขอบคุณมากขอบคุณมากแนะนำตัวหน่อยอยู่แก๊งอะไรครับ
ใช่ครับ ครับพี่กรณ์ขอบคุณครับ ผมชื่อแจ็คครับอยู่ Always Rider 4% ครับ
พี่เต้ขายเบอร์เกอร์ไหมครับวันนี้
ใช่ครับพี่เต้ขายเบอร์เกอร์อยู่ร้านมีร้านขับอยู่คลองสองลำลูกกาครับแวะไปชิมได้ครับ
แวะไปชิมได้ครับผม
ครับผม
ขอบคุณมากขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
Jumping like a crazy buck. If you don't love me, baby, I'm plumb out of luck. I'm gonna leave my rambling ways behind. This running around is gonna make me dizzy. Say you don't want me, put me out of my misery, 'cause it comes down to loving you, baby.
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่การจะมีปีนี้จะมี V-Twin
ครั้งที่7
ครั้งที่ 7ครั้งที่7แต่มันไม่ได้ติดต่อกันมาถึง7
ครับผม
ปีป่ะ
ใช่ครับมันจะมีหยุด
มันมีช่วงโควิดหายไป2 ปีใช่ไหม
โควิด 2 ปีแต่จริงๆแล้วต้อง
ถ้าไม่งั้นครั้งนี้ต้องเป็นครั้งที่9อย่างเงี้ยเหรอ
9 ใช่ครับ
โห 9 ปีแล้วไปตั้งแต่ครั้งแรกเลยนะ
ก็จะ ใช่
ไปป่ะ
ไปสิ
ทำไมไม่เจอกันวะ
ผู้สนับสนุนอันนี้เมาอยู่ในเต็นท์จำได้
จำได้
ครั้งแรกนี่
บ้านพี่โก้
โกะ
บ้านพี่โก้
ไปป่ะไม่ได้ไป
ไป
ไป
เหรอ
นอนอยู่ในเต็นท์
มองเป็นเสี่ยวเลยเนี่ยไม่เคยเห็นผมเลย
อยู่ในเต็นท์อยู่ในเต็นท์
ยุคนั้นยังมี
เหลืองอยู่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 
เหลืองอยู่ ยุคนั้นมันจะมี
หมูหัน
หมูหะหมูอ่ะ
ตัวใหญ่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
หมูตัวพ่อพี่ยังเต้นอยู่เลย ถ้าว่าปีนั้นน่ะผมจำได้
ใช่ใช่ใช่
ก็เดี๋ยววันนี้ครั้งที่
ครับ
ทีนี้
7จัดที่ไหนอะ
ที่เดิมครับที่นครนายกครับน้ำตกคลองมะขามป้อม
งานรอบนี้มีอะไรเปลี่ยนแปลงบ้างไหมจะมีกิจกรรมอะไรบ้างไหม
ก็ มีกิจกรรมตอนช่วงเย็นครับก็จะมีแข่ง
แล้วก็กระชับขึ้นงานกระชับขึ้น
กระชับขึ้นแล้วก็
ให้มันแบบว่าไม่หลงไม่แบบว่าห่างกันเกินไปใช่ไหม
ใช่เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เราย้ายที่มันจะต้องปรับจูนกันหน่อยแต่นี้เราซ้ำที่เดิมมันก็จะง่ายหน่อยปีนี้ก็
ปีนี้มีขี่รถ
มีกิจกรรมเลย
ช้าไหมใครถึกอ๋อ
มี ลากถาดสนุกสนุก
ได้เดี๋ยวปีนี้ก็น่าจะมี
มีของรางวัลแจก
กิจกรรมให้มันเยอะขึ้นจะได้แบบว่ารวมคนตรงนั้นได้เยอะขึ้นนะครับแล้วก็ตอนเย็นก็เหมือนเดิมครับผ่อนคลายมีดนตรีสดให้ฟังนะครับ
ใช่ ใช่ครับผม ยาวๆ
ก็เห็นเขาว่าจะจัดเท่าไหร่3 วัน 2 คืนใช่ไหมฮะ
โอ้ยเดี๋ยววันเดียวพอแล้ว
อ๋อเดียวเหรอ
2 วันจะตายรอบที่แล้ว
2 วันเหนื่อย
เหนื่อยวันเอาวันเดียวพอแล้ว
2 วันเหนื่อย2 วันเหนื่อยเอาไปวันเดียวพอนะครับ
วันเดียวให้มันกระชับหรือว่าถ้าใครอยากอยู่ต่อก็
ใช่
ได้
ค่อยมามันกันนะ
อ่าฮะ
อยู่ไปเลยกูเก็บหนีละ
<laughs> น่าจะไม่ไหวเหนื่อย
ใช่
วันที่พี่บอก
วันที่
วันที่ 28 ตุลาครับผมเจอกันครับ
28 ตุลา
ครั้งที่ 7 ครับผมวงดนตรีสนุกครับ
วงดนตรีสนุก
มี 4-5 วงแล้วมีโฟกด้วย
โอเค มีโฟกก่อนแล้วก็ตอนกลางคืนก็มอสกันเหมือนเดิมนะฮะที่นี่
สนุกกันครับตามประเพณีเรา
ครับ
ตั้งแคมป์อะไรอย่างนี้นะ
โอเค ใช่ส่วนใหญ่ใครที่ชอบแคมป์แล้วมีบ้านไหมใครมีบ้านก็ตรงนั้นก็มียังมีให้ที่พักเช่าบ้างประมาณนี้ใคร
สายกลางเต็นท์ เล็ก เดี๋ยว ครับก็เดี๋ยวเรื่องที่พักเดี๋ยวผมอาจจะโพสต์ไปในเพจวิทวินว่าเราแวะ
ใช่เดี๋ยวข้อมูลอะไรรอดูในเพจอีกทีนึงเดี๋ยว
แชร์
ครับ
เราแชร์ในเพจ WheelSpin อีกทีนึงครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณจริงๆ
ดีครับสวัสดีจำได้ไหมโอ้โหใส่หมวกกัน ครับ
ประมาณนี้
ครับผมฝากงานด้วยครับแล้วเดี๋ยวเจอกัน
มีกิจกรรมตกปลาไหมฮะ
ไม่มีที่ให้เล่นน้ำมีที่ให้เล่นน้ำ
โหยอยากเล่น ถ้าแล้วมีร้านอยู่ตรงคลองอะไรนะพี่
ตัวลิ้มคลองครับก็เป็นร้านดนตรีทางเลือกครับ
ฝากด้วย
อยู่ตรงไหนครับ
มีหลายแนว สะพานแดงคลองหนึ่งครับหลังแถวฟิวเจอร์
สะพานแดงคลองหนึ่ง แถวฟิวเจอร์
ครับผม
ไม่ไกลมากไม่ไกลมากใครสนใจก็แวะไปได้ครับผม
ใกล้กัน แวะเวียนกันมาได้ครับแต่ต้องโทรหาก่อนนะเผื่อไม่อยู่ <laughs> เผื่อไม่อยู่
ใช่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  โอเคขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับผมขอบคุณWheelSpinครับ
เดี๋ยวเรามาดูรถคันนี้กันครับเดี๋ยวให้เจ้าของเขาแนะนำตัวดีกว่าสวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดีครับผมฟาร์มครับครับ
แนะนำตัวหน่อยครับ อันนี้รถอะไรครับพี่ที่ได้มา
ชื่อยี่ห้อมันเป็น Y West ครับ
Y West
Y West Motor Company ครับ
มันเป็นสำนักแต่งเหรอพี่ฟาร์ม
ใช่ครับมันเป็นรถสำนักแต่งครับ รถสร้าง
รถสร้างแต่เครื่องจะเป็นเครื่องแบบว่าของสำนักด้วยใช่ไหมครับพี่เป็น S S เงี้ยเหรอ
ใช่ครับคือสำนักเขาจะสร้างแต่ frame อะครับเป็น frame เป็นถังบังโคลนอะไรเงี้ยแต่ว่าอะไหล่ก็คือซื้อทั่วไปก็คือจะมี
อ๋อ อ๋อก็คือจะเป็นฮาร์เลย์ใช่ไหมครับแต่องค์ประกอบพวกทรงแล้วก็พวก
ใช่ครับ
ถังบังโคลนมันเรียกทรงอะไรพี่
มันเรียกทรงอะไรพี่ฟาร์ม
Pro Street
Pro Street
ใช่
แต่อย่างเงี้ยมันนึกถึงไอ้นี่เว้ยนักมวยปั้ม
อันเดอร์เทเกอร์
<laughs>
เดอร์เทเกอร์ฮองโฮแกน
ฮองโฮแกน
อ๋อเขาขี่ทรงนี้กันใช่ไหม
ทรงเออใช่
ใช่ใช่ใช่
มันจะเป็น feel แบบเมกันสุดๆอย่างเงี้ยพี่
ในการ
ใช่ครับก็
โคตรแบบ
badass
โคตรขาวอะอะไรอย่างเงี้ย
ยุค
ทรงอะไรประมาณเนี้ย
ประมาณ9ปลายปี2000อะไรแบบเนี้ยครับ
ล้อหลังโตๆนะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่
มันจะมีอะไรนะที่พ่อกับลูกทำรถคล้ายๆกันปะ
OCC
OCC ใช่ไหมพี่
ใช่ใช่ครับ
ก็จะเป็นทรงแบบเมกันสไตล์ประมาณนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
เรื่องของมันคือยังไงอะพี่ส่วนใหญ่ไอ้สำนักเนี้ยเขาจะเป็น frame แล้วก็พวกสปริงเกอร์พวกไอ้พวกแผ่นอะไรอย่างงี้มาหมดเลยเหรอ
อ่า ใช่ครับก็คือลูกค้าเลือกได้ frame ก็จะที่รู้มาก็คือมี frame สองรุ่นก็คือรุ่นเตี้ยกับรุ่นสูง
อันนี้คือเตี้ย
เตี้ยแล้วก็แฮนด์เลือกได้ แล้วก็เครื่องยนต์เกียร์ท่อก็เลือกได้
อย่าง NS ตัวเนี้ยมันไม่ใช่เป็นเครื่องสต็อกอย่างนี้มันกี่ซีซีอะพี่มันน่าจะเป็นรถซิ่งไปเลยใช่ไหม
1,900กว่าๆเกือบ2,000
โหแม่งเทียบเท่ามิวอกกี้ตัวใหม่ได้เลยนะพี่ใช่ไหม
นะ ใช่ใช่
เครื่องใหญ่เป็นรถเครื่องใหญ่
ตัวนี้มัน 124
124 คิว
ใช่124
ได้มาไง
124
พี่ฟาร์มได้มาไงอ่ะพี่
ก็ เมื่อก่อนอ่ะเขามาจ้างให้ประกอบตอนนำเข้ามาเมื่อประมาณปี2000 2009ประมาณแล้วก็ดูแลให้เขาตลอด
ครับ
แล้วทีเนี้ยเขาไม่ได้ใช้เลยก็เลยถามว่าจะ เราอยากได้ไหมเราก็
เพราะเราเป็นคนดูแลไง
ตกลงเลย ใช่ใช่
เราทำมันขึ้นมาด้วยอ่ะ
ใช่ใช่ประกอบมันขึ้นมามีแค่สองคนที่ได้ขี่ก็คือเจ้าของ
อ่าฮะ
กับผม ก็เลยเอายังไงก็เอา
feeling มันเป็นยังไงบ้างอะพี่
เออถ้าขี่ช้าขี่ไม่ดีนะหมายถึงว่ามันจะเมื่อยอ่ะเพราะมัน
มันค่อนข้างหนักใช่ไหม
หนักใช่มันชักไปชักมา
กล้ามขึ้นเลยนะหัวไหล่ใหญ่มากนะฮะน่าจะขี่รถติดบ่อย
<laughs> แต่ถ้าขี่ลอยแล้วอ่ะไฮเวย์แล้วอ่ะมันก็พิ้ว
ผิวใช่ครับ
ครับ
ส่วนใหญ่รถพวกนี้จะรู้สึกว่านิ่งตอนความเร็ว100ขึ้นไปได้ไหม
ได้นะประมาณ80ก็รู้สึกแล้วว่านิ่ง80 100 100กว่าอย่างเงี้ย
อ่า
แต่ช้าๆก็จะแบบ กระตุกกระตุกหน่อย
ใช้งานบ่อยไหมครับอย่างทรงนี้ขี่บ่อยไหมพี่
ขี่บ่อยนะช่วงหลังขี่บ่อย
อย่างไออย่างเงี้ยบ้านเรามันไม่น่าค่อยเยอะใช่ไหม
ไม่เยอะไม่เยอะ
ไม่น่าเยอะ
ไม่เยอะ
ไม่ค่อยได้เห็น
เมื่อก่อนประกอบอ่ะรับจ้างประกอบอ่ะก็ ทำมาไม่น่าจะเกิน3 คันนะ หมายถึงว่าถ้าเป็นทรงพวก Pro Street นะ
Pro Street
ใช่
Pro Street
ครับแต่พวกโอสคูอะไรเงี้ยก็ทำ มาหลายคันอยู่
อย่าง V-Rod นี่มันอยู่ในโหมดนี้ไหม
ใช่ใช่
อ๋อยังอยู่ในทรงประมาณนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ V-Rod ทรง Pro Street
อ๋อคือ Pro Street ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ตอนนี้เป็นฟาร์มรู้ใหม่นะฮะเราไม่เคยรู้เลยมันเป็นแบบว่า มันเหมือนเป็น
มัน เหมือนจะแรงอ่ะเหมือน
โมเดลของแบบ เมกัน
รถทางตรงอ่ะ
ใช่ใช่
เป็นรถ drag
แดก
ใช่รถ drag ใช่
เป็นรถ drag ช่วงยาวอะไรเงี้ยครับ
ครับ
มันกว้างเท่าไหร่เลยพี่ยางหลังเนี่ยล้อหลัง
300
อย่างยางนี่หายากไหม
ครับ ลาซาด้ายังมีขายนะ
ลาซาด้าก็มีขายเหรอเห็นเขาชอบบอกว่ายางไซส์แปลกๆจะค่อนข้าง
ใช่ ใช่
นี่มันคือยางรถยนต์ป่ะพี่ไม่ใช่
หายาก
ไม่ใช่ไม่ใช่ยางใช่ครับมัน
บิ๊กไบค์เหรอ
ก็มีจะมีอยู่ หลายยี่ห้อนะหมายถึงว่ายางไซส์เนี้ยเพราะว่าปัจจุบันเนี่ยมันจะมี V-Rod อยู่ตัวหนึ่งใส่เหมือนกัน
อ๋อใส่ไซส์นี้
ใช่
ก็ยังพอหาของได้ใช่ไหมครับ
จะเป็น ใช่ครับ หาได้หาได้
รถคันนี้ประกอบมากี่ปีแล้วพี่ฟาร์ม
กี่ปีแล้วครับประกอบมา
ตั้งแต่09ก็ปีนี้เท่าไหร่23เนาะ ก็
โห
เฮียรถนี่คือรถตั้งแต่แรกป่ะหรือเก็บสีป่ะ
ใช่ใช่ไม่เก็บไม่เก็บอย่างนี้
นี่คือสีโรงงานเหรอพี่
ใช่มาจากโรงงาน
โรงงานก็คือที่นู่นเลยถูกไหมฮะ
เงาวับอยู่เลย
ใช่ครับ
สไตล์แบบเมกัน
การแบบ
จ๋านะฮะถ้าชอบก็เนี่ยอันนี้เลย
Pro Street นะเฮ้ยเพิ่งเป็นแบบ
<laughs> แล้วยุคนั้นเขาจะมีแบบ ไฟ ไฟใต้ท้องไฟใต้ท้อง
อ่า คันนี้ใส่ไหม
ไฟใต้ท้อง ใส่ ใส่มานะใส่หมายถึงดั้งเดิมเขาก็ใส่มาอยู่
ใส่มาอยู่แล้วเหรอครับพี่
ใช่คือเหมือนกับเป็นแฟชั่นเขาอะยุคนั้นอะ แล้วแต่สีแล้วแต่ชอบ
แต่สวยนะใครชอบรถแบบว่าสะอาดสะอาดอะสะอาดสะอาดแล้วแบบมีของแต่งโชว์มีโชว์
มัน
belt open belt ด้วยคันนี้
เหมือนรถที่เหมือนแบบเป็นโปสเตอร์มาขายอ่ะหมายถึงว่าโปสเตอร์ติดห้องอ่ะ
อ่าใช่พี่
แล้วก็จะเป็นแบบนางแบบว่าถ่ายบิกินี่อะไรนู้น
อ่า
<laughs> ใช่ใช่
นะ
อย่าง belt อันเนี้ยมันก็กุ้งกิ้งเหมือน open belt เหมือนกันทั่วไปใช่ไหมครับ
ใช่ใช่ open belt ใช่ครับ
ลองเข้าหน่อยดิอยากรู้ว่า
อ่ะลอง
ผมขอลองคร่อมหน่อยนะครับพี่
ได้เลย
ไปแล้วจ้า โอ้ย ได้อยู่
<laughs> เปิดไฟให้ด้วยอ่ะ
แม่งโคตร forward เป็น forward เป็น forward
กุญแจรีโมทเหรอพี่
มันเป็นรีโมท
เอ้ยมันอ๋อมันติดจากรีโมทเหรอพี่
ใช่ครับ
เหล็กอะไม่อันนี้คือมือลื่นก็คือจบเลยนะ เออ ใช่พอมันเป็นรถต่ำอ่ะพอมันความเร็วมันต่ำอ่ะแม่งขาก็ติดพันกันไปหมดถูกไหมพี่
อ่าล่าสุดไปขี่ มาปวดง่ามขา คือเวลาเราโยกอ่ะ
แวะเข้าร้านนวดซะ
<laughs> เวลาเราโยกอ่ะมันรู้สึกว่ามัน ไม่เข้ากับสรีระเท่าไหร่
ใช่ผมเลยว่ามันน่าจะเป็นรถไฮเวย์อะ
รถให้เลย
รถทางตรงอะรถ
ใช่ใช่
drag จริงๆอะ
แล้วคือฝรั่งมันตัวขามันยาวไหมพี่พามใช่ไหม
เออ
ใช่ครับอันนี้ถอย
เมื่อกี้ forward นี่เมื่อกี้สบายมากเลยนะ
ถอย forward ลงมานะ
ถอยลง
อ๋อเหรอครับ
ใช่
มาแล้วเหรอ
ถอยแล้วถอยสุดละเพราะตอนแรกอ่ะมันยาวกว่านี้คนเจ้าของเก่าน่าจะ ที่อเมริกาน่าจะเกิน180อ่ะ น่าจะเกินเพราะว่าขานี่คือสุดเหยียดเลย
เมื่อกี้เหมือนกันรู้สึกว่าถ้ากว่านี้กูไม่ได้แล้ว เออแม่งพอดีจริงๆ
แล้วพี่ฟาร์มเตี้ยกว่านะ
ใช่ใช่ก็คือมันสุดเพราะมันติดละมันติดมันเอาไปหลังไม่ได้ละ
ติดท่อ
เราก็เลยต้องยอมมันตรงเนี้ยว่าเอออาจ จะรู้สึก ขับไม่สบายสักหน่อยหนึ่ง
โหเขาให้ปั๊มซิ่งมาด้วยนะเขาก็ให้ของดีมาด้วยยี่ห้ออะไรนะพี่ผมลืม
ไอ้ PM ครับ PM
PM จะรู้ว่าโลโก้มันเป็นพวกโลโก้แพงอยู่ ก็ยังยุคใหม่ๆก็ยังมีอยู่ใช่ไหมยี่ห้อนี้ที่เขาใส่กัน
ใช่ครับใช่ จะอยู่ในรถ custom อะไรเงี้ยครับ
ครับ โอเค
โอเคประมาณนี้
ขอบคุณมากครับพี่ฟาร์ม
ครับครับขอบคุณครับ
รถทรงชื่อทรงอะไรเพื่อน โปสตีด
โอโบสติวะพี่
<laughs> ลืมนะ
<laughs>
โอเคพี่ฟาร์มขอบคุณมากครับพี่
ครับครับ
พี่ฟาร์มมีรถอะไรเยอะ
อ่า
ไอพี่ฟาร์มฝากร้านฝากอะไรพี่ทำตอนนี้
ไหมพี่เผื่อวันหลัง เออฝากร้านฝากอะไรหน่อยพี่
อ่าฟาร์มขับแมนครับ
แม่
อ่าจะ
ระบบไฟ
ทำไฟจะเป็นเรื่องระบบไฟซะมากกว่า
ได้ครับเดี๋ยวยังไงมีโอกาสจะแวะไปลอง
ไปหาพี่ฟาร์ม
หาพี่ฟาร์มดูครับขอบคุณมากครับ
ได้ครับ ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่ฟาร์มขอบคุณครับสวัสดีครับ
Trailer park. Hey, a white trash mismatch, short of cash, culture clash, hit the mark. We met on a Monday, it is Sunday. It happened so fast, they said it wouldn't last, yeah, but what do they know? Why can't they say
เราเดินมาสู่ตลาดแล้วครับเราก็เก็บ insert เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราจะปิดรายการฝากปิดรายการให้หน่อยได้ไหมครับ
โอ้โห
แนะนำตัวหน่อยแล้วก็ปิดรายการให้เลยก็ได้ครับ
แนะนำตัวเลยปิดยังไงดี
อันนี้ขี่รถอะไรมา
วันนี้ขี่ไดน่าครับปี14ครับ
นี่คันตอนนั้นใครที่ซื้อรู้สึกว่าคนที่ซื้อมือหนึ่งของไดน่าเจนเนี้ยน่าจะเป็นล็อตสุดท้ายปะ
ใช่ใช่ใช่มันเป็นรถที่โละสุดท้ายอ่ะตอนนั้นที่มันยังไม่แบบว่ายังเป็นรถกระเทยอ่ะ
ใช่ไหม อ่านึกออก
เพราะว่าเขายังไม่มีแบบ Club Style เออมันก็เลยแบบ
ใช่ เป็นล็อตสุดท้ายแล้วก็มี
ใช่เรา
สีม่วงด้วยป่ะตอนนั้น
ใช่มีสีม่วงสองคันครับ
เท่มากนะตอนนั้นช่วงมหาลัยยังรู้สึกชอบไดน่าเหมือนกันเป็นรถแรงใช่ฝากอ่ะ
โอ้นะโอ้อย่างนานอ่ะปี 14
DFD มีกิจกรรมอะไร
ล่าสุดก็มีแค่ Club Style Day แต่ถ้าหลังจากนี้ยังไม่มีครับยังไม่ได้มีอะไรช่วงนี้นิ่งๆก่อน
อ๋อ ก็ถ้าใคร
บวกกับตัวผมเพิ่งมีตัวเล็กด้วยแหละ
อ่าฮะ
ก็เลยแบบนิ่งๆไปก่อน
ก็ใครสนใจ Club Style ก็ยังสามารถเข้าไปพูดคุยใน
ใช่ ได้ในเพจไดน่าไทยแลนด์
เชื่อไหมโทรศัพท์เครื่องเก่ายังมีไลน์อยู่ใน Dyna Forever อยู่เลยใช่ป่ะใช่ป่ะไอ้มันคือกลุ่มนั้นใช่ป่ะ
ใช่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 ทุกวันนี้ก็ยังมีอยู่
เชี่ยเข้าไปทีไรแม่ง999ไม่รู้ส่งอะไรดูกัน แต่ก็ยังอยู่นะยังไม่ได้ออกจากนั้น
ขายของยังอยู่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 
โอเคขอบคุณมากครับก็เดี๋ยวยังไงถ้ามีงานอะไรเจอกันอีกทีหนึ่ง
โอเคครับครับผม ไปลงนวมลงนวม
วันนี้สนุกไหมฮะ
ดีครับได้เจอรถหลากหลาย DS อง SR เจอพี่
ส่วนตัวอยากได้รถใหม่เป็นรุ่นอะไรบ้าง
ๆมันจะไม่ใหม่อะสิ
สมมติสักคันหนึ่งที่ยัง
ไหมถ้าแบบ
ถ้าเล่นมอไซค์อยู่
ถ้าอยากลงอะอยากลงไปโพลิส FXR โพลิสเพราะว่าตรง
อ๋อ เออทำไมถึงเห็นเออพี่ออฟก็ไปโพลิสมาป่ะหรือไปทรงลุงเลย
ยัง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 
แต่ส่วนใหญ่ทำไมเขาถึงชอบทรงโพลิสกัน
มันเป็น FXR ด้วยแหละ
อ๋อ มันได้เฟรมสามเหลี่ยมมาเลยใช่ไหม
ใช่ใช่เราก็พี่เคยขี่ใช่ป่ะ FXR
ไม่เคย
ยังใช่ไหม
ไม่เคยขี่ไม่เคยขี่แต่รู้ว่ามันคือเฟรมที่สายไดนาเนี่ยเขาเลือกเล่นกัน
เออมัน รถมัน ดีมันดีจริงอ่ะสำหรับผมที่เคยสัมผัสมา
อ่าฮะ
อาจจะเพราะว่าตรงสายตัวเองด้วยแหละตรงสายอาชีพด้วยตรงอะไรด้วยมันก็เลยแบบชอบแต่ถ้าถามว่าอันนั้นคือรถที่อยากได้แต่ถ้าถามว่ารถใหม่อะอยากได้จริงๆนะตั้งแต่พอมีครอบครัวมีอะไรอยากได้อันต้า
หลายอย่าง อ๋ออยากตะไคร้เลย
เออแบบว่าเพราะว่าคันนี้อ่ะโอเคไม่ขายแล้วติดตัวแล้วผมแต่คันนี้คือแบบติดตัวแล้วหลังจากนี้คือจะไม่ขายแล้ว
ใหญ่ๆ อ่าฮะ ติดตัว
แบบเป็นลูกรักไปเลยเพราะส่งเดี๋ยวจะส่งต่อเดี๋ยวแล้ว
อ่าฮะ
ก็คือจะไม่ขายถ้าจะมีเพิ่มก็ไม่ถอยหลังก็ขึ้นหน้า
คิดว่ากูว่าคนที่เล่นรถ ปีใหม่ละน่าจะลง โดยส่วนใหญ่
ใช่ ไม่มันต้องขี่แต่สักพัก
เข้าใจเราก็รู้แล้ว performance รถใหม่เป็นยังไง เราก็อยากขี่รถเก่าตามเอา feel แล้วไงต่อไปนี้ถูกไหม
เออ ใช่
ได้ โอเค
ได้
ไงขอบคุณมาก
ได้ครับขอบคุณพี่กดมากครับ
ไว้มาเจเจกีรอบใหม่กันครับเผื่อมีงานที่ใหญ่กว่านี้อีกทีหนึ่งอ่ะไปเจอกันครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจอกันครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
Not fire the shot that hits the spot. Lord have mercy, hallowed be. It ain't a pretty picture, but it's working on me. I'm a fool for you, Frankie. Don't let me let you go. Are you one in a million, Frankie? That's all I need to know.